สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทั้งเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลระเบิดทำลายฐานที่มั่นและยึดอาวุธยุทโธปกรณ์รวมถึงปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้จำนวนมากและโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลและเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับสยองคาที่แต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสก็ยังเหิมเกริมยิง RPG ใส่รถถังของอิสราเอลจนทำให้ได้รับความเสียหายและมีทหารอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งนายและกองทัพอิสราเอลสามารถยึดจรวดจากกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์ได้เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ เมื่อวันที่ 24 กันยายน 2568 มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้น เป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลนะครับยานเกราะรถถังทหารราบรุมถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับที่มีฮามาสประจำการอยู่และเป็นภัยคุกคามต่อทหารอิสราเอลในพื้นที่แนวรบและเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลโดยมีการยิงจรวดโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลอีกนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ส่งกองกำลังภาคพื้นดินฐานราบยานเกราะรถถังแบบนี้นะครับมาถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและมีที่ที่แห่งหนึ่งที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าสามารถระเบิดทำลายฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เป็นจุดยิงจรวดคลังแสงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้นะครับที่อยู่บนตึกสูงแห่งหนึ่งจนทำให้มีการระเบิดแตกกระจายออกมาและมีลูกจรวดบางส่วนครับหลุดลอดออกมาจากบริเวณดังกล่าวด้วยตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้ว่ากองทหารราบนาฮานของกองทัพอิสราเอลได้สังหารมือปืนฮามาสในสมรภูมิระยะประชิดในฉนวนกาซาตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้โดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลกล่าวว่ากองพลนาฮานได้ลุกคืบเข้าสู่เมืองกาซามากขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาท่ามกลางการลุกคืบอย่างต่อเนื่องต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสซึ่งนอกเหนือจากการสังหารมือปืนแล้วกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองพลนาฮานยังได้ค้นพบอาวุธและอุปกรณ์ทางทหารจำนวนมากรวมถึงเครื่องแบบของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและได้ทำลายบริเวณที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้ซึ่งส่งผลให้มีจรวดเล็ดลอดออกมาจากบริเวณดังกล่าวนะครับที่เป็นคลังแสงของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสตามภาพวิดีโอบางส่วนที่ปรากฏที่กองทัพอิสราเอลจะหนักจะเต็มต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในภารกิจ Gideon of Chariot B นะครับพี่น้องหรือรถศึกของกิดอนบีที่กองทัพอิสราเอลประเคนทั้งกองกำลังภาคพื้นดินกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับที่ต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อกวาดล้างฮามาสให้สิ้นซากให้ได้ และในบริเวณเหล่านี้ส่วนมากจะยังไม่มีการโจมตีจากอิสราเอลแบบจริงจังเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่มีประชาชนชาวปาเลสไตน์อยู่จำนวนมาก แต่ในภารกิจครั้งนี้ครับอิสราเอลพอสืบทราบว่าฮามาสมาหลบกบดานที่พื้นที่เหล่านี้เป็นส่วนใหญ่จึงนำมาสู่การกวาดล้างตำแหน่งเหล่านี้ โดยมีการประกาศให้อพยพประชาชนชาวปาเลสไตน์ออกจากพื้นที่ก่อนที่มีการโจมตีอย่างหนักหน่วงและรุนแรงจากพลทหารชุดนี้ไปในที่สุด ซึ่งคาดว่าทำให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเกลื่อนดับสยองจำนวนมากอย่างต่อเนื่องนะครับจากผลงานของกองทัพอิสราเอลที่ต้องการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลในอนาคตอันใกล้และอันไกลต่อไปและเหตุการณ์ต่อมาทางภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลใช้โดรนและกองทัพอากาศนะครับตรวจการหาตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสพบว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสมีการยิงอาวุธปืนออกมาจากพื้นที่โรงพยาบาลนะครับพี่น้องที่มีเส้นความร้อนครับออกมาจากตัวอาคารที่แสดงให้เห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสยิงปืนออกมานะครับจากบริเวณอาคารของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในฉนวนกาซานะครับที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชอบใช้โรงพยาบาลเป็นโล่มนุษย์เหลือเกินนะครับและมนุษยธรรมสิ้นดี ซึ่งกองทัพอิสราเอลก็ได้ติดตามนะครับและมีเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้พบเห็นว่ามีฮามาสเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่แนวรบในฉนวนกาซาที่ระบุว่ากำลังจะลอบวางระเบิดใส่ทหารอิสราเอลที่จะมาปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ฉนวนกาซานะครับ จากนั้นกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้นะครับพี่น้องเมื่อเห็นฮามาสยืนอยู่แบบนี้จึงได้นำมาสู่การส่งโดรนโจมตีนะครับซัดตึ้มปิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชุดนี้จะทำให้ดับสยองคาที่ไปในที่สุดนะครับเป็นภาพที่รุนแรงอยู่พอสมควรแอดมินน่าจะต้องได้เบลอภาพครับพี่น้องเพราะว่าติดเนื้อหารุนแรงของ YouTube แต่ก็แสดงเห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่กำลังยืนอยู่ดับสยองยกกลุ่มนะครับอย่างน้อย 4-5 คนนะครับที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลที่กองทัพอิสราเอลนั้นระบุว่ากำลังจะมาวางระเบิดดักเล่นงานทหารอิสราเอลและยานเกราะรถถังของอิสราเอลสุดท้ายก็ชะตาขาดเองนะครับกองทัพอิสราเอลจับได้นำมาสู่การปลิดชีพดับสยองคาที่แบบนี้ไปในที่สุด แต่ก็มีเหตุการณ์ที่งานเข้ากองทัพอิสราเอลอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อฮามาสได้เผยแพร่คลิปวิดีโอที่พวกเขานั้นใช้ RPG โจมตีใส่รถถังเมอร์คาวาของกองทัพอิสราเอลนะครับที่จอดอยู่ในพื้นที่ที่ปฏิบัติการใหม่นะครับที่มีรถถังของอิสราเอลจอดอยู่และฮามาสก็ได้ใช้ RPG นะครับยิงโจมตีใส่รถถังของอิสราเอลจนทำให้เกิดการระเบิดแตกกระจายออกมานะครับพี่น้องที่เป็นผลงานของกองพลอัลกัสซัมของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนะครับเล่นงานรถถังอิสราเอลโดยใช้ RPG นะครับพี่น้องที่เหตุการณ์นี้ดูเหมือนว่ารถถังอิสราเอลจะเสียหายหนักไปไม่น้อยพอสมควรนะครับที่มีลูกไฟลุกไฟพุ่งจากตัวรถถังเมอร์คาวาของกองทัพอิสราเอลนะครับคาดว่า RPG ของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสลูกนี้โจมตีจุดอ่อนของรถถังเมอร์คาวานะครับที่ฮามาสนั้นมี RPG ไว้ดักเล่นงานทหารอิสราเอลรถถังอิสราเอลนะครับพี่น้องที่ฮามาสเองก็มีอิหร่านสนับสนุนนะครับที่อาวุธส่วนมากนั้นอิหร่านเป็นผู้จัดหาให้นะครับและอาวุธอิหร่านชุดนี้ก็สามารถเล่นงานรถถังเมอร์คาว่าของกองทัพอิสราเอลได้สำเร็จนะครับและทางกองทัพอิสราเอลก็ได้มีการประกาศการเสียชีวิตของทหารอิสราเอลจำนวน1คนนะครับที่ระบุว่าเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลนายหนึ่งนะครับถูกสังหารระหว่างการสู้รบในฉนวนกาซาเมื่อวันนี้ตามที่กองทัพอิสราเอลประกาศไว้โดยทหารที่ถูกสังหารนั้นมีชื่อว่าพันตรีซาฮาเนธาเนลนะครับอายุ 27 ปีผู้บังคับกองร้อยในกองพันที่ 77 ของกองพลยานเกราะที่ 7 จากมิกตันฮาเมกโดยการสอบสวนเบื้องต้นของกองกำลังอิสราเอลพบว่าระหว่างการลุกคืบที่กำลังดำเนินการอยู่ในฉนวนกาซาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฮามาสได้ใช้ RPG ยิงใส่รถถังของกองพันที่ 77 ทำให้เจ้าหน้าที่คนดังกล่าวได้รับบาดเจ็บโดยเจ้าหน้าที่ดังกล่าวนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งอาการของเขาแย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเสียชีวิตจากการบาดเจ็บของเขานะครับพี่น้องแอดมินขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของทหารอิสราเอลในครั้งนี้ด้วยนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้พบจรวดโจมตีในเมืองทูคาเลมของกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงก์เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำลายจรวดดังกล่าวก่อนที่จะนำตัวคนที่พกจรวดไปสอบสวนนะครับโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่าจรวดดังกล่าวซึ่งไม่มีมอเตอร์ถูกพบในพื้นที่เปิดโล่งซึ่งดูเหมือนว่าจรวดจะถูกทิ้งไว้เป็นเวลานานยังไม่ชัดเจนว่าจรวดถูกยิงออกมาหรือไม่แต่กองทัพอิสราเอลกล่าวว่าดำเนินการกับผู้ที่ครอบครองจรวดชุดนี้โดยนำไปสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าใครเป็นผู้ทำแบบนี้นะครับที่ไปคุกคามต่อประเทศอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จับกุมผู้ที่ต้องสงสัยว่าเป็นเจ้าของจรวดลำนี้ไปในที่สุดนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ